สวัสดีครับ Rang DIY ครับผม มาเจอกันกับคลิปที่2นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ที่เป็นแบบดิจิตอลเลยนะ วัดค่า R นะครับ หรือ resistor ของเรานะครับ ความต้านทานตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ว่า ได้จริงตามที่เราอ่านค่าสีมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม วิธีการวัด R นะครับ ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลยนะ ถ้าเราอ่านค่ามาแล้วนะครับ เราอ่านค่าเป็นแล้วก็ใช้มิเตอร์นะครับ วัดได้ทั้งมิเตอร์เข็มและมิเตอร์ดิจิตอลวันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ง่ายดีนะครับผมง่ายมากเลยนะ ถ้าดิจิตอลนี่จะง่ายมากเลย ดูนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าดิจิตอลนะครับเขาก็จะเป็นตัวเลขเนาะให้เรานะครับ เสียบนะครับสายนะครับ คู่นี้ไว้นะครับ ผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้ปรับเล้งไปที่สัญลักษณ์โอห์มนะครับ คือตรงนี้นะครับ หมุนไปเลยตึ๊กเห็นไหมครับเขาก็จะรออยู่แบบนี้นะครับ ผม หลังจากนั้นเห็น R ไหมครับหนึ่งตัวที่ผม test นะครับ ให้เราจิ้มไปเลยครับที่ขานะครับ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อย่าให้ขาถึงกันนะครับ จับได้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ค่าเท่าไหร่ เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมครับ เป็น M โอห์มนะครับ ผมก็คือเมกะโอห์มนะครับปึ๊บเดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ คืออะไรครับปึ๊บ 9.93 K โอห์มนะครับ ถ้าตามที่เราอ่านก็จะเป็น 10 นะครับ 10 K โอห์มนะครับ มันเป็นบวกลบเนาะ ถ้าเราอ่านตามนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ แดงนะครับ น้ำตาล เดี๋ยวมาวัดอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ จะได้หายข้อสงสัยนะฮะ ตัวนี้ในนี้เขาเขียนว่า 10K โอห์มนะ 10K โอห์ม เดี๋ยววัดเลยนะฮะ ตามนั้นนะครับเขาเขียนว่า 10K โอห์มจะ 10K โอห์มไหมครับ ไปดูนะครับปึ๊บโอ้ดิจิตอลมันก็จะวิ่งวิ่งหน่อยนะ เห็นไหมครับ นะครับ น้ำตาลดำแดงนะครับ น้ำตาลดำแดงโอเคครับ นี่ครับ 10K โอห์มนะครับ ก็เวลาไปซื้อก็จะขึ้น ตามนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยตรงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นบวกลบเนาะนี่ประมาณ 9.93 นะครับ มันลงท้ายด้วย สีอะไรเนี่ย สีเงินนะครับ ก็บวกลบ 10%ก็อยู่ที่ 7%เมื่อกี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผม ก็ถือว่า ได้วิธีการวัดนะครับ วัดค่าแล้วก็อ่านค่าไปนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็อาจจะ บางทีตัวเลขมันจะไม่ตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็คือมันไม่ใช่เป็น 10K โอห์มเลยนะครับเมื่อกี้มันเป็นแค่ 9.9 นะครับ 3 นะครับ K โอห์มนะครับ ก็ มันเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ มันก็บวกลบได้เนาะก็ถือว่าเป็นบวกลบนะครับ ก็ถือว่าค่านี้คือ คงที่นะครับ ใช้งานได้นะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างหลังด้วยนะครับ หลัง DIY ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะเอาอะไรมาวัดให้ดูอีกครับ น่าจะเป็นการวัดสวิตช์นะครับ กดติดปล่อยดับนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม สวัสดีครับ